สวัสดีพี่น้อง มาชมสวนต้นดอกไม้กับแม่พรนะจ้า แม่พรเอาดอกไม้ชวนชมนี่มาหลบลมหลบแดดจ้ะ นี่มาใส่เปลี่ยนกระถางใหม่ งามบ่จ้า นี่ดอกชวนชมหลายสั้นนะจ้ะ นี่สีนี้ก็สวยค่ะ งามบ่จ้า มีแต่อันสวยๆจ้ะ อันนี้ดอกเล็กๆ อันนี้ดอกน้อยๆเด้อจ้ะ อันนี้ดอกน้อยๆ นี่นี่นี่ อันนี้ดอกใหญ่และมันมีหลายชั้นเด้อจ้า นี่ พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ งามบ่จ้า งามบ่จ้า นี่เด้อคือชวนชมแม่พรเปลี่ยนกระถางเด้อค่ะ อ้าว ใครมาทำดอกไม้ย่าเนี่ย อันนี้ดอกอะไร นี่ปีกกินนารี นี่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 จ้า นี่นี่นี่จ้า งามบ่จ้า อันนี้คือฮกหลงบ่ งามจ้า มีแต่ดอกงามๆ แม่พรเปลี่ยนกระถางเด้อจ้า อันนี้ก็รวยรายวัน บอกให้รวยไม่เลิกเลย อันนี้นะ นี่นะ กำลังขึ้นจ้า นี่ก็คือฮกหลง งามบ่จ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้า มีแต่อันสวยๆ งามๆ จ้า อันนี้ดอกคัตเตอร์นะคะ อันนี้ดอกคัตเตอร์เด้อจ้า มีแต่อันงามๆ สวยๆ จ้า อันนี้ดอกอีหยังบุ เพิ่นเอิ้นดอกแพงพวยบอก เพิ่นดอกเพียง ของพระเทพนะ อันนี้ดอกแพงพวยบอก อันนี้ก็งามจ้า สีแดงอมชมพู อันนี้บ่รู้ชื่อ อันนี้จักแม่นหยังนี่ อันนี้ก็งามจ้า พุ้นน่ะ เขาบอกให้แล้วก็ลืมจ้า อันนี้นกน้อย นกน้อยนำโชคจ้า อันนี้ก็งามเด้อจ้า อันนี้คือนกน้อยเด้อจ้า นกน้อยนำโชค นี่มีแต่อันงามๆ จ้านี่ คือบ่จ้า คือนกบ่จ้า คือบ่จ้า นี่ อันนี้บ่รู้ อันนี้ต้นสน ต้นโกสน อันนี้ดอกอะไร หน้าวัว บอกอีหยังแหละ บ่รู้ แม่พรนะ จื่อบ่ได้จ้ะ อันนี้นะงามสุดๆคือโป๊ยเซียนนี่จ้ะ โป๊ยเซียนโอ้ยอันนี้มะหักไม่ยังมะหักของยายเนาะอันนี้เนาะ โอ้ยสมงามแท้พุ่นนะ ดอกสีแดง อันนี้ก็ดอกคัตเตอร์ งามจ้า มาเบิกมาส่งกับแม่พ่อเนอะจ้า อันนี้ดอก3 ปี บ่เหี่ยวเด้อจ้าอันนี้น่ะ ดอก3 ปีดอกมาลุโรยอันนี้น่ะ ดอกแถวบ้านนอกเขาเอิ้นดอก3 ปีบ่เหี่ยว งามบ่จ้า มาชมกับแม่พรเด้อจ้า โอ้ยเปื่อยเบิดอันนี้ก็ดี อย่าลืมนะจ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พรนะจ้าขอบคุณค่ะ